สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมาจอบยิงปลาบนบกนะครับ ที่อ่างลำสำลาย เอามอเตอร์ไซค์วิบากเข้ามา ตรงนี้ทางมันจะยากรถยนต์เข้ายากหน่อยฝนมันตกนะ วันนี้เอา ตัวนี้มา วันนี้เอาไป ซ่อมมานะ เพราะว่านั้นตกเรือบันได มันแตกตรงนี้ ส่งให้ช่างเกมซ่อมให้แล้ว แล้วช่างเกมก็ทำสีมา ให้ใหม่ เงากิ๊บใครสนใจก็สั่งได้นะ จะสั่งโดยตรงจากช่างเกมก็ได้ หรือว่าจะสั่งผ่านผมก็ได้ ที่ร้านผมก็มีจำหน่ายอยู่ สำหรับปืนศูนย์นะครับ จัดไปพี่น้อง วันนี้ก็มาขึ้นนั่งร้านอยู่นู่น ต้องเดินลุยน้ำไป ลุยลุยลุย โอ้ย ขึ้นยาก เสียว ไม่ <laughs> ได้ขึ้นห้างนานมากพี่น้อง ยางขึ้น ยากพด มันขึ้นยากไม่ยากหรอกยางอ่ะ แต่ว่ามัน เสียว เสียวนั่งร้านล้ม <laughs> เสียวจริงๆ ขาสั่นหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนนั่งร้านแล้วนะฮะ นั่งร้านอยู่นี่นะครับ เสียวมากพี่น้อง <laughs> ขาสั่นหมด กลัวตกนั่งร้าน ไม่ได้ขึ้นนั่งร้านนานมาก ขึ้นแต่บันได เรือบันไดผมยังนิ่งกว่านี้นะ <laughs> นี่ครับ ดูหมายนะ อ่างสำลายนะครับ ปลานิลลอยเข้ามาแล้วพี่น้อง นู่นครับ เฮ้ยไม่โดน โอ้ วิ่งเปิดไปนู่นเลย ปลานิลตัวใจอ่ะ โอ้ยิงไม่โดนเฉยเลย บาทแรกพลาดไปอย่างน่าเสียดายพี่น้องเลย มองเห็นเหมือนปลามันอยู่สูงนะ แล้วผมก็เลยไม่ได้เผื่อลึกผมยิงใต้ท้องมันอย่างเดียวผมไม่ได้เผื่อลงจักคืบนึง ถ้าเผื่อลงมาประมาณทักฝ่ามือจักคืบนึงน่าจะโดน ปุ๊บไปเลยโอ้ยพลาดเลยเสียดายมาก เอาไหมนั่งจอบกันต่อไปพี่น้อง มีปลานิลล่องเข้ามาพี่น้อง ดูก่อนว่ามันจะล่องไปไหนนะ ล่องมาหาผมว่ะ โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องเลย นู่นนะครับ โดน ไม่เหลือครับตัวนี้ น็อกเลยครับ โอ้โหนะ หมาบัดนี้ ตัวนี้เผื่อ ยิงลอดท้องไว้หน่อยนึง ล่องเข้ามา สวยๆเลยครับตัวนี้ ว้าย ตื่นเต้นมากเลย ไม่ได้ยิงปลาแบบนี้นานมาก ล่องเข้ามานิ่มๆเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวดึงขึ้นมาเลยนะปลาน็อกเลยนะ เขาจุดน็อกเลยนะครับปุ๊บเลย ไซส์ใหญ่นะ เห็นล่องมาแต่ไกลเลยนะดำปี้มาแต่ไกลเลย โอ้2 โลไว้เนี่ยตัวเนี้ย แน่นมากตัวนี้ เขาจุดน็อกเลยนะ เดี๋ยวพี่น้องเฮ้ย ไม่2 โลก็โล8ตัวนี้ ใหญ่มาก โอ้ยเจ้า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  ครับลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง ไปแล้วนาแกพยายามรอบ พุงปลานิลลอยเต็มเลยนะ เห็นกันไหมครับ เดี๋ยวเอาแว่นใส่ดู ทำไมผมเห็นปลานะผมต้องใส่แว่นตรงนี้นะแว่นตัดแสง เห็นปลากันไหม ไม่ใส่แว่น แว่นใส่เข้าไป เห็นฝูงปลานิลน้อยลอยเนี่ย นะครับ จำเป็นต้องใส่แว่นครับ สนใจสั่งได้ตัวนี้ที่ร้านมีจำหน่าย ปลานิลลอยเข้ามาแล้วพี่น้อง มันหยุดแล้วครับหยุดมองหน้าผมแล้ว มันเริ่มจะถอยแล้วพี่น้อง ลองไปแล้วครับ อุ้ย ไม่โดนอีกแล้วว่ะ โอ้โห วิ่งไปนู่น นู่นนู่นนู่น ไกลเติบตัวเนี่ย20 กว่าเมตร ไปนู่นแล้วพี่น้อง ลองกลับ โอ้ มันคือล่องกลับว่ะ ลงให้มันจะบาดกันนะ โดนนะ โอ้ยิงไกลโดนเฉยเลยพี่น้อง โอ้โห30 เมตร โดนครับ โอ้ ล่องกลับไปอ่ะ โอ้ ยิงโด่งไว้อ่ะยังไกลอ่ะตัวเนี้ย โดนเฉยเลย ตัวยิงใกล้ไม่โดนอ่ะ โดนตรงไหนของมันไม่รู้นะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน มาแล้วครับมาแล้วตัวที่สอง นี่เสียดายตัวเมื่อกี้ตัวอย่างใหญ่ยิงไม่โดน ตัวนี้ยิงไกลโดนเฉย ตัวนี้น่าจะโล นิดๆ โดนท้องจริงพี่น้อง แต่ก็ไม่ขาดหรอก โอเค มัดไว้นี่อีกนะครับ เอาก็สวยมา3อันอยู่ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โดนครับโดน ดึงกันดึงกันเดี๋ยวมันจะเข้าป่า โดนครับโดน กำลังจะออกไปเลยเมื่อกี้มันโผล่ขึ้นสูงๆเลย อันนี้ผม หันปืนใส่ กำลังวิ่งออกเลยครับพี่น้อง มันไหลออกไปไหม วิ่งเข้าแถวตัวนี้ โล่งๆไม่ต้องกลัวมันติด ดึงไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามันออกดึงออกไปนอก ต้นไม้ลาบมันจะไปติดถ้ามันดึงเข้ามาแบบนี้แล้วมันก็ไม่ติดเต็มลำครับ โอ้แจ๋ว มาอีกแล้วปืนใหม่ ถือว่าใหม่แล้วแหละปืน <laughs> เราเอาไปซ่อมมา ช่างเกมทำสีมาให้ใหม่ด้วย แจ๋ว หมดแล้วก็บอกผม3อัน3ตัวพี่น้อง มัดไว้นี่ทั้งหมดเลย มัดไว้ทั้ง3ตัวเลย ไก่อีกแล้วพี่น้องนู่นนะ ลงไปแล้ว หายไปแล้ว โดนครับสายวิ่งแล้วครับ โอ้ใกล้ๆไม่ถูก ยิงไกลๆนี่โดนจริงๆเลย สายวิ่งไปนู่นแล้ว สายวิ่งไปนู่นแล้วครับสายวิ่งไปนู่นแล้วครับ โอ้ ใกล้ไม่โดนยิงไกลโดน วันนี้สุดยอดวันนี้ เอา โอ้ ลูกดอกหลุด เฮ้ย โอ้พี่น้องมันหลุดได้ไงวะ เอาอีกแล้วลูกดอกผมหลุดอีกแล้วหายไปเลยปลาก็ไม่ได้ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย เนี่ย หลุดเฉยเลยไม่ขาดด้วย พี่น้องเสียดายเลยตอนนี้อุตส่าห์ยิงโดนตั้งไกล ปลาวิ่งปื๊ดสายวิ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาแล้ว เสียดายเสียดายเอาพี่น้อง เดี๋ยวนั่งจอบดูสักพักก่อนนะครับถ้ามันไม่ขึ้นแล้วก็กลับแล้ว หมายที่ยิงวันนี้จะเป็นทุ่งนาเก่านะครับ น้ำตื้นๆปลามันขึ้นมาเล่น ตามทุ่งนาแบบนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ลงมาแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นปลากันไหมครับ เหมือนมันจะล่องเข้ามาหาผมใกล้เรื่อยๆนะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว โดนครับโดน ไปแล้วไปแล้ว ไม่หลุดแน่เขาเนี่ย มัด ซ้ำเลย โดนครับ ให้ปลามันขึ้นมาเล่นน้ำตื้นๆนี่นะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพี่น้อง เห็นปลามันล่องมาแบบนี้ตื่นเต้นตลอดเลยนะ ดึงแรงดีจริงๆ โอ้ลูกดอก ฝังอยู่กับดินนี่เลยนะ ยางสองเส้นยางแปซิฟิก แรงมากนะครับลูกดอกฝังอยู่นี่เลยเห็นไหม นี่ปลาดึงไปนู่นแต่ลูกดอกยังอยู่ตรงนี้ หลุดละ โดนอีกแล้วพี่น้องมัน อู้สายใหญ่ครับตัวนี้ โลกว่าอีกแล้วครับ จัดไปครับนี่พี่น้องปลา ไซสวยเลย ปลานิล แจ๋ว จัดไป เมื่อกี้ยังคุยไม่จบนะ อันนี้เป็นอ่างลำสำลายนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาเขา นี่แต่อันนี้น้ำไม่ท่วมเขาทำนาได้ ปลามันจะขึ้นมาเล่นน้ำตรงน้ำตื้นๆของทุ่งนาตรงนี้นะ แต่ข้างในอ่างผมยังไม่ได้ไปสำรวจดูว่ามันลอยหรือเปล่า พอดี พี่เขามายิงตรงนี้ แล้วเขาบอกว่า ปลามันล่องเข้ามาเล่นน้ำตื้นผมก็ มาลองดูนะครับ มันมาจริงๆว่ะ จัดไปพี่น้อง โอเคพี่น้อง ปลา4ตัวละ หมดหลอดได้เพราะว่าผมไม่ได้เอาอะไรมาใส่ปลาเลย มาสำรวจดูแล้วก็มาเทสปืนกระบอกนี้ เอาไปซ่อมนะครับวันนั้นเอามา ขึ้นเรือบันไดแล้วกระเป๋าตกใส่แล้วก็ปืนตกลงมาใส่ กับ เหล็กตรงที่กันเคง ตรงนี้แตกแล้วก็รางเป็นลาย เป็นรอยแล้วก็ส่งไปให้ช่างเกมทำให้ช่างเกมก็จัดมาให้อย่างเนียบเลยนี่ ทำสีมาให้ใหม่ด้วย สวยงามเหมือนเดิมแม่นเหมือนเดิมขลังเหมือนเดิมนะ ก็มาเทสดูวันนี้ได้ปลา4ตัวแล้วจัดไปครับแล้วกลับบ้านไปทำ กับข้าวให้ลูกกินก่อน สรุปผลงานนะครับวันนี้4แต้มนะครับขาดไป1ตัวแล้วก็ยิงไม่โดน2ตัวนะลูกดอกหายไป1ดอกนะครับ2โล2ตัวนี้2โลนี่โลกว่า แล้วไซส์โลตัวหนึ่งนะครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆโบโบ้เลย อันนี้ก็ใช้นี่นะครับลูกดอก หัวพอก10เซนของผมจะใช้ตัวนี้ เฉพาะปืนผมนะ ที่ร้านมีจำหน่ายนะใครที่สนใจลูกดอก ท่อสายอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลาและอุปกรณ์ยิงปลาบนบกแว่นตรงแว่นตาอะไรมีหมดเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละจัดไปครับ นี่นะครับวันนี้ก็ ทำปลาต้มเพลี้ยนะ ขี้เพลี้ยมันแบบสวยมากเลยผมก็เลยต้มเพลี้ยนะครับ ต้มเพลี้ยไม่ได้ใส่ต้มยำนะ แต่วันนี้ผมจะใส่โหระพานะครับ ใส่โหระพาเข้าไป ก็มีผักชี นิดหน่อย ได้ปลามา4ตัวก็แบ่งให้ป้าจี้ไปตัวนึงป้านาไปตัวนึง ต้มเพลี้ยนี่ตัวนึง อีกตัวนึงใส่ช่องฟิตไว้ โอเคแค่นี้แหละพี่น้อง ดูขี้เพลี้ยมันตรงนี้นะ นี่ มีแต่มัน เนี่ย หอม หอมหอมโหระพาแล้วนะ อ๋อ ปิดแก๊สได้เลยครับนี่ ต้มแบบต้มเพลี้ย
ขึ้นมาเนี่ยแกไม่เห็นนี่
มาเด้ อมาเนี่ยกินปลาครับ
แกไม่เห็นนี่
ชิ้นเดียวเต็มหม้อเลย
เนี่ย
มี ปลาหมึกลวกด้วยเดี๋ยวแม่บ้าน นี่กินข้าว แซ่บไหมเค็มไหมยัง
พี่น้อง
ต้มใส่ใบโหระพา ขมไหม ชิมดูหน่อย ร้อนนะจะไป ลวกปากแล้ว เป็นไง
ร้อน
<laughs> มาพี่น้องกินข้าวกินปลาด้วยกันครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ